พ่อใหญ่ใหม่ขายดีคักหลาย โปรโมทให้พี่ไม้พี่ไม้มาเด้อพี่น้อง
I should wanna show everyone.
คัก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 
He doesn't wanna show us, but he wanna show other people on the road.
มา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 ลูกแซ่บอีหลีเด้อ
What's the current temperature?
What?
Minus.
ว่าที่นี่มาเด้อจ้าสวัสดีค่ะ LadyEsan ค่ะ ตอนนี้เอ้าผู้เจ้าก็เห็นแต่ขี้ฝ้าเด้อเพราะว่ามันมือหายทายของข่อย ข้างหลังเป็นภูเขาจ้ะหิมะสะแสวเฮาสิมาตำบักหุ่งกินข้าวแลงกินข้าวปลามามาบัดที่นี่ฟานบักหุ่งกันเด้อ
Nine one.
หุ่งกะตำเหลือครึ่งหนึ่งมามาบัดที่นี่ฝานเปลือกกันเด้อ
Oh, you have
มานี่บ่ต้องเอาเนื้อซับดอกขูดเอามาเด้อบัดทีนี้
Why can't I just slap the
เออขูดบักหุ่งกันเด้อบัดทีนี้
I put this brand back in.
มาใกล้ๆกันนะมี่ฮัลโหลกระเถิบมาใกล้ๆดิเบิ่งยับเข้ามาใกล้ๆแม่เนี่ยเป็นหยังย่านแม่กินคอบนี่เห็นบ่นี่บักพริกนี่บักพริกมันบ่เผ็ดลงจักหน่วยบ่นับ เอามันลงใส่เหลืองหน่วยหนึ่งมันเหี่ยหึหึพริกนำมันลง
เททั้งหมดถุงดิ
เออ
ทำไม
ลูกสิกินน้ำบ่ได้แรงนี่นี่
Papaya salad.
อืม
Look, this not like papaya salad.
Mm.
It said that.
Daddy, can you put my hood on
อืม
Yeah, you know me a lot.
for me?
Wait, who are you?
อืมใส่บักนาวด้วยประเทศนี้บักนาวนี่บักนาว
And I don't know what she's saying.
บักนาว
Could you translate it for me? Is she an alien?
อืม นาวบ่ทันบีบอยู่
Alien, not Arian.
อ่ะบีบกันเด้อ
Uh, why have you got hot chocolate all over your jacket?
มันสิบ่ชม
I don't know.
ใส่ทั้งเปลือกหลวด
It fall down. It fall down on my shoe, on my shirt.
อืม อ่ะ
Yeah, why why you can't put it in your mouth?
เนี่ย
It fall down.
อ่า
Yeah?
เป็นบักฮุงเชี่ยเอาเส้นขนมอันปุ่นมาให้แม่กันน่ะอยู่ในถุงพุ่นแล้ว
เขาพูดนายพูดว่าอะไร
เส้นกระปุ่นมา
ฮะ เขาพูดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในหันละอยู่ในกระเป๋าหุ่นกระเป๋าหุ่นกระปุ่นมาเร็วเร็วลูกนี่จ้ะพี่ไม่มาไก่ปันไดกับมีพ่อใหญ่ไม่ขายดีคักหลายโปรโมทให้พี่ไม่พี่ไม่คักหลายโปรโมทให้พี่ไม่พี่ไม่
ไม่
<laughs> พี่ไม่แซ่บเทลงไม่ต้องตวงใส่บะขามเปียกมาแล้วพร้อมมักหน้าบะขามเปียกตัดปิ๊บ
What is she saying? And who is at the back of me?
อ่า อ่ะเหาะกันนะ
I have a eye at the back.
เหาะเหาะเหาะอันที่น้ำให้แม่เล็กน้อยนะแม่สิใส่กระปุ่นมันสีแห้งโพดมาเร็ว
Yeah.
เสียบโดดดอกต้องยังไร
Ah.
ว่าแตนี้ประเดี๋ยว
And I think น้ำ
แซ่บอีหลีบ่ได้โม้
I'm
Put a little bit of water <laughs> because อาจจะใส่
gonna
ข้าวปุ้นใส่ข้าวปุ้นมันสี
finally finally
มันสีแห้ง
I could know what you're saying.
โพด เลยเติมน้ำจักหน่อยให้มันอวยยั่ว
Hey, you want to get uh, a shot of you with the uh, with the sign in the background?
Yes. อืมถ้าน่าจะใส่เนี่ยเอมียางทั้งนี้สิเห็นใส่พวกนี่เห็นไหม
Oh,
อืมมา
finally I could see she
โอ๊ย
what she's doing.
อึ๊บ อ่ะโอ๊ยลมอืมเห็นบ่เติมน้ำเรื่องนั้นก็เป็นอวยยั่วตัวจ้าบัดที่
Daddy,
นี่
maybe we should give this snowman a no.
นาเด้ อพี่น้องนาเด้
Snowman a no.
อพี่น้อง
Daddy, maybe we should give this snowman a no.
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้นสิกินตำซั่วหรือสิกินตำข้าวปุ้นโอ้อันอันตำฮง
ทำอะไรก็ไม่รู้
เอ้าลูกก็ได้
เอาตามอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้ นี่เด้อ ข้าวปุ้นจ้า จุ่ม ยั่ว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  อุ้ยฝงยาวยาว ฝรั่งซีเมนต์ปลาแดกเคยบ่ เอ้ยเอามาถ่ายไกลๆให้เพิ่นเบิ่งได้มี่นี่ ยั่ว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 เห็นปะ เฮ้ย ต่ำซอง บ่แม่นแม่ค้าเก่าเด้นี่ <laughs> ตำไปก็แซ่บไปเฮ้ยเว้ย ข้าวปุ้นแข็งหน่อยเด้อข้าวปุ้นถึกความหนาว สร้างมันแซ่บคือเก่า มานี่เฮ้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 
กุ้ง
อืม
หอย
กุ้งหอยปูป่า
กุ้งหอยปูปลา หอยปูปลาไป
แบ่งกันเด้ อย่านลูกบ่กินนี่ ย่านลูกเพชรลูกสิบ่กินน้ำ
ไอ้ไม่กิน
ยั่วยั่วยั่ว เฮ้ยบัดที่นี่ มาเด้อมาเด้อ อย่าถามว่าแซ่บไหม จวดจวดโลด <laughs> เอาให้ดีๆนะแม่ลูก มามามา หาถุงใส่กันเด้อ ซีเมนต์ <coughs> จับยัดใส่ถุงก่อน เดี๋ยวถือถุง ยั่ว อืม
เอ้า
เฮ้ยฝาไม่เปิดนะ มาประเทศนี้มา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  โอ้ยแลนสไลด์ซะแล้วถาดสัน มาประเทศนี้
เราเรียกว่าการสไลด์
<laughs> ถาดแลน You wanna picnic with me? <laughs> มามามา เว้ย
It's not a good idea to do that in snow. That is so That is so funny.
เออ ได้แล้ว
ตลกมากเลย
อ่ะมา
ตลกมากตลกตลก
อืม ไม่จ้าแซ่บดู เตียบ อยู่ต้องกิน อู้ จวดจัด
I'm doing
พุ่นพุ่น
So that this snowman could fly. Ow, ow.
เอา มาที่นี่ จวดจวด เอา Where is my spoon and fork? อาชิมากิน
ไม่กิน
มากินนี่ไหมกินข้าวซิบข้าวมาพร้อม เตียบดินเนอร์
อ๋อ
เอากระติบข้าวมา โอ้ยลืมใส่อันบักเขือเทศ <laughs> <laughs> บัก tomato บักเขือเทศ ลืมใส่ ใส่บ่ฮึบ่ใส่กะแซ่บคือเก่า มามามาเอาซ้อนเอาส้อมมาลูกมา เอาติ๊บข้าวมาเอาติ๊บข้าวมาให้แม่ มาเร็ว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  You want to eat too? You want to eat? Have sticky rice and pork. คือบ่กินบ่บ่กินก็บ่ต้องกิน มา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 เร็วเร็วอืมน้ำไม่ Radish radish แซ่บหลาย
Snowman มันหยอกมันหยอกไม่ใช่ มันอยากบอกว่าอร่อย
อืมมากินลูกแซ่บ
ไม่กิน
จริงๆแม่ตำอร่อยนะไม่ได้โกหกมาชิมดูก่อน
ไม่กิน
อืมผลนะถู
บอกเลยไม่กิน เออโทษ
You not hungry? เอาติ๊บข้าวมาให้แม่แม่ไปเร็ว
เดี๋ยวจะเข้าให้แม่
ชี้ชี้เอาติ๊บข้าวมาลูกเร็ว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 อันนี้ออกมา มาแม่มาแม่ Come on. See good? เห็นดีบ่โอเค มาเร็วเร็วมาหมูพ่อโอ้เข้ามาน้ำ
โอ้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  อืมเอาไปข้าวเหนียวเอาไป ไปเยี่ยวที่ไหนดีไหม
อืม
ชี้เป็นผู้ชายจะเยี่ยวตรงไหนก็ได้นะ
อืม
เยี่ยวที่ไหนที่จะไม่มีคนที่เห็น Eddie put the camera to Archie. <laughs> No. Take it to Archie. Put it up to Archie.
Don't forget to cover the yellow snow. Oh, you want to show everybody in the road? Huh? Very nice, Archie.
มาเด้อพี่น้อง
I should wanna show everyone.
คัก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 
She doesn't wanna show us, but she wanna show other people on the road.
มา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 ลูกแซ่บอีหลีเด้อหัว
Peng, the three of us are not as crazy as you.
Oh, you show the people in the car? Ah, well. <laughs> So don't worry, Archie, because when you wee in your pants, it'll get really warm.
<laughs>
<laughs>
Huh?
So how's your hand?
Hmm?
How's your hand?
My hand what?
How's your hand?
Good.
Yeah?
Mm.
What's the current temperature?
Good.
Minus.
Mm.
I hope you're gonna put that shot.
Hmm?
I hope you're gonna put that shot on the video.
Mm. Is that not too far?
อี
Can see all?
อ๋อคนนอนมามองเลยสิ
Yeah, I can't get any closer.
มาแซ่บ หิวข้าวเว้ย There's light over there.
All right, how long is this gonna go on for?
Five minutes.
I'm not sure my hand can, uh, can stay that much longer.
<laughs> Amy can swap with you.
I already did for ten minutes.
Hmm.
Okay.
Hmm?
I cannot die.
Did you cover,
I cannot die.
Archie, did you cover up the yellow snow with white snow?
No.
We'll go back and do it.
I do it. <laughs> I did it already.
Ah.
พูดตอนถ่ายกล้องเหรอ
Ah.
Good. That's about it.
Spicy now. Hmm. Stop, stop, stop.
I'm doing the first person.
I put the new friend.
มาค่ะ
ไม่หนาวเหรอ
Okay, that's it. I'll go and stops.
This dog
กุ้ง
running down the door.
มามา กดกด
Two more minutes.
รักก่อน ข้าวเย็น ไปก่อน อิ่มหรอ
Seventy-nine minutes and five. When uh, are we done? I'm cold. Can you go home now? Please.
ส่วน
น้ำไม่ได้แข็งแล้ว
เมื่อนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะจ้ะ ม่วนหลาย อิ่มหลาย เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะกับเอ่อ Lady อีสาน and Baby อีสานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
น้องเอมี่ค่ะน้องอาชิค่ะ
ับ
ลากันไปก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ แซ่บแซ่บแซ่บ กินต่อ